เดี๋ยววันนี้เราจะเอารถออกไปทำกัน มันมี crash bar ไหนที่ผมยังใส่ไม่ได้ เพราะว่าผมขันน็อตไอ้ตัวเครื่องไม่ออกอะแล้วก็จะมี rack rack อยู่ในกล่องละ เดี๋ยววันนี้เราจะขับเข้าไปในเมือง เดี๋ยวไปให้ร้านไอ้ร้าน เอ็ม ที เขาทำให้ น่าจะเรียบร้อยกว่า น่าจะไม่ลืมอะไรละไปเออพอมีกล่องท้ายแล้วมันก็ขับ แปลกๆดีเว้ยอากาศตอนนี้ค่อนข้างที่จะร้อน มันก็ขับไม่ยากเท่าไหร่แฮะ มีกล่องท้ายนี่โอ้ยดุงแซงมา แซงเอาเร่งได้แค่นี้นะนะพอดีว่าจะไปไอ้มันมีทริปที่จะขึ้นน่านกัน ก็เลยซื้อของมาใส่รถ พวกกล่องท้าย พวกไอ้ crash bar กันแข้งกับตัวที่ชาร์จแบต แล้วคนนี้มันติดปัญหาคือเราใส่ไอ้ตัว crash bar ไม่ได้ ผมไม่มีเครื่องมือไอ้ตัวประแจใหญ่อะตัวเล็กพอขันตัวเครื่องโอ้โหงัดเอาสุดแรงยังไม่ออกเลย สุดท้ายได้ถามพวกเพื่อนๆเขาว่าให้เอาเข้าไปที่ร้านไอ้ เอ็ม ที ที่อยู่ในเมืองว่างั้น ว่าเขาเป็นร้านที่ทำบิ๊กไบค์ไอ้โดยตรงเลย เดี๋ยวเราเข้าไปที่ร้านนั้นดู แต่คิดว่ากล่องท้ายเราก็ใส่แน่นแล้วแหละ เต็มที่มันก็แค่ร่วงแล้ววะเริ่มเกี่ยวข้าวกันละไม่รู้เขาทำถนนเสร็จหรือยังนะ เพราะเห็นเขาลงข่าวในกลุ่มอำเภอว่าทำถนน พวกน็อตไขไอ้น็อตที่แถมมากับตัวแคสโอ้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 ไปได้หรือเปล่า ไปได้หรือเปล่าครับ เอาไงอ่ะ อ๋อเขาบอกทางปิด อุ้ยไปไงวะ ตามคันหน้าไปก่อนแล้วกัน ไม่รู้ว่าได้เปิด Hyper Smooth หรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้จับกล้องหลายวันแล้ว โอ้ยเจ็บ ตอนนี้ผมอยู่ที่ไหน ผมมาโผล่ที่ไหน เออ คือเพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่แหละ แต่ว่ายังไม่ได้คุ้นทางขนาดนั้น เอ้า มีที่นี่ มีอะไรตรวจรถอยู่นี่ อ่า เออ อันนี้ อ๋อ ใช่ไหม ใช่แหละ เส้น อ่า ถ้าตรงไปจะเป็นวงเวียนไอ้เนี่ยหรือเปล่าอ่ะ เออ ใช่ เออ นี่ไงจำอีก อเมซอนนี้ได้ โอ้ย ออกมามาทันช่างพักเที่ยงแล้ววะ เออ จะเพิ่งพักเที่ยงนะพี่ ทำรถให้ผมก่อน จริงๆให้แฟนปลุกตั้งแต่ สิบโมงหรือเปล่าวะ หรือเก้าโมงวะ แต่หลับไง หลับต่อไง เอ้า นี่อย่างวะ รู้ว่าต้องไปทางไหนต่อวะเนี่ย เดี๋ยว ไปทางไหนต่อ อืม เอาจริงๆว่าไม่ไม่ยังไม่ได้มาขับ เขตนี้ให้ทั่วทุกจุดเลยนะนี่ เออ วังสะพุง หาเวลาว่างมาว่า อันนี้ก็คือตัวเมืองเหรอ อ๋อ หมอกวงเวียนนอก อ๋อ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  แล้วขากลับก็กลับเส้นเดิมก็ได้วะ เอ้ยเส้นใหม่ อะไรของแกวะเนี่ย เดี๋ยวไหนเดี๋ยวไหน ไปเลยพี่ มีเวลาประมาณยี่สิบนาที ก่อนที่มันจะถึงเวลาเที่ยง เขตโรงเรียน ผ่อนคันเร่งเลยครับเขตนี้ ก็ กล่องกับนี่นี่ก็แข็งแรงดิ เขียวแล้วพี่ เออไม่ไหวอ่ะรถสั่นรู้สึกว่ามันส่ายแบบ ใส่ใส่กล่องท้ายแล้ว มันไม่ถึงร้อยเจ็ดสิบอ่ะ ท้ายสั่นชัดเจนมาก แต่ก็ถือว่าโอเคอะยืนพื้นเดินทางไกลสักร้อย ร้อยร้อยยี่สิบร้อยสามสิบไปเรื่อยๆก็คงพออะพอแบบสบายสบายเลย ตอนนี้เรากำลังเข้าเขตตัวอำเภอเมืองเลย เนี่ยข้างหน้านี้ก็เป็นสนามบินแล้วใช่ป่าวะเออใช่แหละ เชือกรองเท้าหลุดเหรอวะไม่นี่ พอมาพี่ เอ่อร้าน เอ็ม ที เห็นเพื่อนบอกว่าอยู่ ตรงข้ามกับโรงพยาบาลเลยราม งั้นแสดงว่าเราต้องมองขวา มองมองขวามือไว้ คนเลิกงานเหรอรถเยอะ น่าจะ ยูเทิร์นหน้า เดี๋ยวมองมองขวามือไว้ ร้าน เอ็ม ที ร้าน เอ็ม ที ไม่ใช่ ไฟแดงหน้ามันเหรอวะ อืมต้องไปอีกเหรอ งงเด้อยู่ไหนวะ นั่นหรือเปล่า อันนี้ยูเทิร์นได้หรือเปล่าเนี่ย ได้แหละ เอ้า ต่อต่อต่อเราวนดูอีกรอบนึง ร้าน เอ็ม ที เพราะถ้าถ้าบอกว่าหน้าเลยรามไม่น่าจะใช่ไปทางนู้นอ่ะ ตอนนี้เราต้องมองซ้ายมือไว้ อันนี้ บี เค Superbike อ๋อ นี่ไง เอ็ม ที อ๋ออ๋ออ๋อ เฮ้ยพี่ใส่ crash bar กับกันแคร้งให้หน่อยครับ
ครับผม Crash bar แป๊บนึงนะพี่
ถึงแล้ว อ่ะถึงแล้วครับ